เขาตายสองเพื่อนมา
แป๊บนึงด้านหลังแบบเป็นร้อยเป็นล้าน
สิบตายสิบตายตายสามแล้ว
Sojourn ตาย เดี๋ยวดูม
ตูมตาย
ไม่ FPS drop จังวะ
เฮีย Sojourn มันอย่างเอากูบอกเลย
ปิงแม่งดีพีแม่งอยู่ไหนวะ
ดีครับน้องชาย
เชี่ยกูว่าละ
กูขึ้นไปด้านบนอยู่
เฮ้ยทิปเปอร์เอ้ยทิปเปอร์วับบนนะ
ตายตายตาย
ตายไหม
อู้
ดูคลิปที่นี่หนึ่งที
เฮ้ย
เมื่อกี้ดูไอ้ที่นี่
ฟุกอะดิเมื่อกี้
โอ้โอ้โอ้ โดนมันได้รอบเนี้ย
เอ้ยมันโดนขวดอยู่
No, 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 no.
ตายคืออันติ ดุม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 นะ
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้โหโดนขวดไอ้สัส
เพื่อนเพื่อน <laughs>
เป็นได้ไหม
อะไรไอ้ว่าไงไอ้ เชี่ยเมื่อกี้ดูมันต่อยกูตกไอ้สัตว์ เฮ้ย Reaper Reaper บนนี้
ได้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 
แล้วทำไมไม่พับจอไปดูตรงนี้ด้วยนะ
โอ้โหนาโนด้วย อ่างางา
ที่สนใจจะขัดเอาใต้เปล่า
ที่เสียตีเลยสัตว์
เชย
เฮ้ยกูเฟลว่ะ
โอ้ shit
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยอย่ายิงมันอย่าให้มันหมัดแดงสวย
อันนี้มันโง่อันนี้มันโง่ จบแล้ว เอาของโง่มา
กูว่าเราต้องเข้าตึกว่ะเพื่อน
โอ้ยไม่กินข้าวยังเนี่ย
ไปเพื่อนไปกูมินตี
ไอ้เหี้ย Reaper low เหี้ย
โอ้โหแล้วกู
ไม่ไหวไรสัตว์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 ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
แม่งมาเจอดูมอีกไอ้สัตว์
กู เฮ้ย อ่า
เฮ้ยดูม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 หลัง
โอ้
ไป
ไอเชี่ยกูคิดถึง Sojourn แบบเก่าสัตว์แบบ one shot
มัน nerf อะไรมาวะ
One shot ไม่ตาย
one shot ไม่ได้แล้ว
ใช่เหรอ
เออ
โกงอยู่ดีไอ้เหี้ย
แรง
Doom low
อุ้ย เฮ้ยแป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอ้ยเออ Sojourn diff ไอสัตว์
ไม่เพียน drop จัง
เฮ้ยได้ได้ได้เกือบตายสวยครับ ใส่หมัดใส่หมัดแบบไม่ยั้ง
มึงวิ่งไปไหนนี่โค้ช
แป๊บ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 
ช่วยอานาหน่อยเพื่อน
ไปท่านไปท่านไปท่าน
เอาทำนี้เกมก็ได้
โอ้เชี่ย โอ้เชี่ย
ทำไมโค้ชโค้ช
อ้าวกูยิงมันทำไม
หายแล้วเพื่อนกูตายเนี่ย โอ้
ไม่ไหววะรอมึง
ไม่น่าทันว่ะ
เออวะ
แล้วตัวเนี้ยทัน คอนเทสคอนเทส วิดูมดิฟ
โอ้ยยิงไม่โดน
ดูมดิฟ
เพื่อน
โอ้
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ไม่ทันเลยครับ
หิวไว
ฮะ
หิวไว หิวไว เฮ้ยชนะฉุยสัตว์ เชี่ย เทเซอร์ สวย เทเซอร์อยู่นี่เทเซอร์ เทเซอร์ตาย ทิปเปอร์ตาย ดูมโรยเฮี้ยๆไป ได้น้องได้บอกแล้วกัน เทเซอร์มาบนนี้อีกแล้วอ่ะกูได้ยิน
Just what I was looking for.
เอ้ยเชี่ยไม่โดน ไอ้เหี้ย Sojourn แม่งก็โหดอยู่ดีวะ nerf มาขนาดไหนอะอุ้ย
โอ้ รวม
ดูมโลดูมโลเฮ้ยดูอ๋อเหี้ยโดนบีดไอ้สัส
บิกิตบิกิตบิกิต
ดูหมกู
ดึงดุม อ๋อ ดูมาตายแล้ว
สวยพวกมึงจะมาเนียนตีอีกรอบแล้ว มันเอาฮอกมาต้า
ฮอกฮอกฮอกดึงฮอก
โอ้ยเหี้ยฮิวพอดีไอ้สัส ถอยมาก่อนได้
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยริปเปอร์วาร์ปไปไหนวะ
ได้
ฮอกโลเหี้ย เหี้ย กูไปเล่นน้ำบนเนาะ
โอ้โห
เฮ้ยมันโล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 
ดันได้ปะดันได้ปะ อุ้ย เพื่อนชมกูอะได้อยู่นะ
กูว่าแล้วไอ้สัตว์
ในนี้เราต้องแบบปิดไมค์ใช่ไหมตอนเล่น ยีแล้วก็ค่อยเปิดไมค์
รวม
เพราะมันมี ไมค์ในเกมให้ไว้ไอ
มองไม่เห็นวะ
น่าสนใจนะโอ้คุณซื้อไปเลยไหม
อยากเล่นไอ้เนี่ยอมองอัดอะ เล่นอมองอัดปะ
เล่นนี้ดีวะพัมเมลพาร์ตี้
เฮ้ยคุณดักก็ได้แล้วไม่ได้กินเล่นด้วยได้ปะ
ได้
ได้นะ
เฮ้ยเธอ
เฮ้ยมันบีดไอสัตว์โคตรสวยเฮ้ยมันชูเฮ้ยสวย
ไอ้กูไล่แล้วกูไล่แล้วกูไล่แล้วเอากูตกพี่กูตก
เอาเฮียนี่โยน
กูโซ่เตะกู อ๋อ ไหวดิสัตว์
กูยังไม่ได้อันตีสักทีเลยวะ
เฮ้ยเล่นเล่นเล่นบ้ามองอาร์ตอะได้อยู่นะเว้ยกูว่า
เฮ้ยดุมดุม เอาจะหมดเวลาเหรอ
ที่เมมปากเล่นจนลืมดูเวลาไอ้สัสเจ
ใช่
พีทอะ
เขี่ยก็ดิฟ Sojourn Master เขาแบบเป็นลูกอะ
อุ้ย
เฮีย Sojourn มันอย่างเอากูบอก
มึงปิงแม่งดีพี มึงไม่ดูเลยว่าใครแบกสัตว์
ใครแบกน้องต้า
มึงเห็นเวลาเขาบอกแทงดิฟอะ
ดูคิวกับ damage พี่ด้วย
น้องโอเวลอะไรอ่ะ
เดี๋ยวยังไม่ตอบเปล่า เอาเล่นอมงอัดไหมเนี่ยมีกี่คนเนี่ย
น้องไอเล่นไหม
ไม่เล่น อ๋อไม่เล่นก็
เอาเดี๋ยวลองถามพ่อข้างบน